หลวงพ่อผาดวัดบ้านกรวด ท่านได้จัดสร้างพระขุนแผนผงพรายกุมาร ตามตำราพระขุนแผนของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ซึ่งเป็นตำราการทำผงวิเศษชั้นสูงขึ้นชื่อมานานแล้ว เป็นการสร้างพระขุนแผนพรายกุมารที่ขลังและสมบูรณ์แบบที่สุด ผสมกับผงพรายกุมารแท้ๆของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ รวมกับพระขุนแผนพรายกุมารและลูกอมผงพรายที่แตกหักจำนวนมากมายมหาศาล ถือว่าเป็นผงหลักในการทำพระขุนแผนพรายกุมารของหลวงพ่อผาด และมีผงอาถรรพ์ทางด้านมหาเสน่ห์อีกมากมาย แล้วได้นำมวลสารทั้งหมดนี้มาสร้างเป็นพระขุนแผนพรายกุมาร ท่านได้ทำพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกอาคมในฤกษ์แห่งเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ครอบคลุมทั่วจักรวาล ในส่วนพุทธคุณขุนแผนพรายกุมารหลวงพ่อผาดวัดบ้านกรวดนั้น ประดุจของวิเศษที่ทรงคุณค่าทางด้านเมตตามหานิยมผูกจิตเรียกใจคน เป็นของเมตตามหาเสน่ห์ โชคลาภค้าขายที่หาตัวจับยากที่สุดในปัจจุบันนี้ ในอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์และความขลังมหาเสน่ห์แรงสุดๆ มีแต่คนรักไม่มีคนเกลียดมีแต่คนลุ่มหลงเมตตาเราตลอดเวลา เห็นหน้าก็ใจอ่อนเป็นของจริงของแรงใช้แล้วเห็นผลไว